คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงผัดผักบุ้งไฟแดงจะนึกถึงอะไรบ้าง
ข้าวสวย
<laughs> นึกถึงลีลามาพี่ก๊อฟ
ก็ได้
ใช่ไหมใช่ไหมหรือว่าพี่ก๊อฟหิว <laughs> ตอนเที่ยงเรายังไม่ได้กินข้าวเนอะเราเตรียมตัวเข้ารายการเนาะเสร็จรายการก็ต้องไปกิน
ใช่ ผัดผักบุ้งลอยฟ้า
ใช่มันจะมีลีลาแบบนี้แล้วก็มีหนูน้อยคนหนึ่งอยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวก็อยากจะทดลองทำผัดผักบุ้งไฟแดง
ครับ ครับ
แต่หนูน้อยคนนี้คือต้องบอกเลยว่าไฟแดงอะมาละ ผักบุ้งจะมากี่โมง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปดูคลิปค่ะ
มันโดนกระทะหรือเปล่าอ่ะ ก็ยังว่าอยู่
ไปนู่นหมดเลย
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะพี่ก๊อฟ
<laughs> นี่นะผมพยายามมองอีกรอบหนึ่งนะ
คือไฟแดงออกมาแล้ว
มันหล่นไปตอนไหนอ่ะ
ผักบุ้งหล่นยังไงอ่ะ
ต้องเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะ
ทำไมมันไม่อยู่ในถ้วยเลยอ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
อ้าวคืออะไรอ่ะ
มัน <laughs> จังหวะไฟลุกมันเลยอ๋อผักบุ้งร้อนหนีไฟ
เหรอ
จังหวะไฟลุกแล้วหมอนี่เนี่ยกระโดดลงไปแล้ว
มันดีดตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เหมือนกุ้งเต้นอ่ะ
มันเอาชีวิตรอด ดีดตัวออกมา
ที่เขาใช้คำว่าไฟดุ้งเคยได้ยินไหมไฟดุ้ง ไฟดุ้ง
เหรอ
ไฟดุ้งผักบุ้งก็เลยหนี
ผักบุ้งมันเลยดุ้ง
แล้วมันจะคล้องจองเลย ผักบุ้งไปโดนไฟดุ้งผักบุ้งก็เลยหลงเหลงก็เลยเหลือนิดเดียว
ก็
ครับ
ไม่เหลืออยู่ก้านเดียว
มันหล่นไปตอนไหนอะคุณผู้ชม
แล้วจะกินยังไงก่อน
ตอนไหนยังงงอะ
นึกว่าเล่นกลมายากลเนาะ นี่เหลือแค่นี้
โอ้เอ็นดูเนาะ
แต่ไม่เป็นไรครอบครัวนี้เขาเลยบอกว่าขอแก้ตัวน้องขอแก้ตัว
ยังไง
ไม่เอาผักบุ้งละ กะหล่ำแทน
โอ้โห
จะรอดไหมอ่ะมีอีกคลิปหนึ่งให้ดู
เหรอ
ลองดูค่ะ
มา ไหนอ่ะนี่นะ
นี่กะหล่ำใช่ไหม
ฟาบ
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้เห็นเลยมีอยู่เห็นเลย อันนี้เห็นเลย
เพราะจะดุ้งแค่ผักบุ้ง กะหล่ำมันเลยไม่ดุ้ง
<laughs> ถูกโอ้โหคุณร้องเป็นแรปเลยนะ นี่ฟาบ
<laughs> นี่
สรุปว่าเหลือแหละเหลือกระหล่ำไว้ให้กิน
ใช่ ได้กินกะหล่ำ ผัดผักบุ้งไม่เป็นไรมื้อถัดไปก็แล้วกัน
โอเค
อ่ะ
เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะเขามีการจัดขบวนพาเหรดนะครับของอสม.ทีนี้อสม.ทีมสีม่วงเขาจัดการโคบปัจจุบันเขามีการโคบใช่ไหม
อืม ค่ะ
ให้เหมือนแบบนั้นให้เหมือนแบบนี้แบ่งกันเป็นทีมทีมนี้เขาโคบเป็น ห้องป่วยแสนรัก เป็นยังไงลองชมฮะ นี่ เป็นไงฮะ สุดยอดไหมครับนะฮะห้องป่วยแสนรัก
แล้วทำไมต้องคบเป็นผู้เป็นแบบคนนึงป่วยติดเตียงอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้อารมณ์ไหนเหมือนกัน
เขาจะสื่ออะไรหรือเปล่า
<laughs> คุณอย่าไปคิดอย่างนั้น
อ้าวไม่ก็คือแบบ เป็นพี่ก๊อฟให้พี่ก๊อฟโคบอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งพี่ก๊อฟจะโคบเป็นคนป่วยติดเตียงเงี้ยหรอ
<laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่เอาอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นลาง
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยฮะนะคุณตาเป็นคนป่วยคุณยายเป็นคนมาเยี่ยม
อ๋อ
นะฮะดูสิสนุกสนานร่าเริงไหมล่ะคนดูเยอะมากนะประมาณ2 ล้านวิวแล้ว
อ
นะครับแล้วก็มีคนบอกว่าคนรอบข้างเนี่ยไปมาเริ่มเชียร์นะเชียร์คุณยายนะฮะบอกว่าแบบให้ใส่
ืม ค่ะ
feeling หน่อยให้มีด่าสามีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ให้โชว์เต้นหน่อยนะฮะสุดท้ายคุณยายจัดเต็มจัดนี่ฮะ
นี่คุณยาย
นี่ฮะเป็นไงฮะ นี่ นี่ โอ้โห
กระดูกกระเดี่ยวแกยังดีมากเลยเนาะ
สุดยอดไหมล่ะ
โอ้แข็งแรงนะ
ผมว่าแกดูพวก T-pop K-pop บ่อยเพราะว่าบางท่าเนี่ยมันคุ้นๆเหมือนกันนะ เนี่ยฮะจัดเต็ม เต็มคาราเบลคนแซวเลยโอ้โหนี่ เต้นลืมสามี
ลืมสามีป่วยอยู่เมื่อกี้เหรอที่สามีป่วยติดเตียงเมื่อกี้เหรอ
ยายแบบไม่ธรรมดา <laughs> เอาก็ยังนอนอยู่เลย
เออแปลกดีอ๋อ
นอนอยู่เลย
มิวรู้แล้วเขาให้สามีทำเป็นป่วยติดเตียงเป็นโรคที่เกิดจากการดื่มเหล้า
อะไร
น่าจะเตือนเป็นอุทาหรณ์หรือเปล่า
เตือนสามีเหรอ
ว่า ถ้าคุณดื่มเหล้าคุณก็จะป่วยติดเตียงแบบนี้
อ๋อเหรอ
เป็นขบวนพาเหรดแบบเตือนสติคนในพื้นที่ด้วยหรือเปล่า
คือเขาตั้งใจอย่างนี้นะ
ใช่มิวเดานะ
ไม่ใช่อย่างที่
<laughs> ไม่ก็ข้อมูลบอกว่าโคบว่า
<laughs> ครับ
ป่วยจากการดื่มเหล้าอย่างนี้ไง
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
เดาเอา
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นแต่หวังว่าจะไม่ใช่อย่างที่มิวคิด
พยายามจะหาเหตุผล <laughs> พยายามหาเหตุผลให้
อ่ะถ้าอันนี้โอเค
ค่ะ
เตือนภัย
เตือนสติอย่างนี้ไงเพราะดื่มมันจะป่วยแบบนี้
อย่าดื่มเหล้านะพวกเรา ชาวบ้านของเราอย่าทำอย่างนี้
ถูกต้อง
โอเค พอละ
ค่ะดื่มกาแฟกันดีกว่า
ได้ไหม ยังมีเวลาอยู่ไหมยังได้ข่าวไหม
หรือว่าจะ
ยังได้เหรอ มา
มา ข่าวสารนี้อะไรอ่ะ
ไปดูรถรุ่นใหม่
<laughs> อ๋อโอเค
นะฮะ เป็นรุ่นใหม่ฮะคุณไม่ต้องขับครับสามารถที่จะพาคุณไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการนี่
เดี๋ยวนี้มันมีอัตโนมัติ
ก็นี่ไง
ใช่ป่ะ
แต่มันมาแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจน่าจะเป็นรถโมเดลไหมว่าไม่ต้องมี
เฮ้ย แล้วมันเคลื่อนจริงเห็นไหม
ทำไม รถสูง แต่มันสูงไปนิดนึงป่ะพี่ก๊อฟ
อ้าวเขาอาจจะต่อเป็น <laughs> ล้อก็อาจจะใหญ่หน่อยเนี่ยคุณทักมาผมก็ไม่กล้าเราเลยผมเขิน
อ้าว ขออภัยที่เป็นคนช่างสังเกต
ครับคุณดูดีๆ อยู่บนรถยก แต่เขาเล่นกันน่ารักไง
ค่ะ
นะเพื่อนที่นั่งกันอยู่ขอฟังเสียงนิดนึงได้ไหมล่ะสั้นๆฟังเสียงเพื่อนเขาหน่อยที่เขาเล่นกันอ่ะมีไหม
โห
รถโคตรล้ำมากเลยอ่ะไม่มีคนขับ
รถล้ำมาก
แต่ก็ไปได
มันสั่งการด้วยเสียงนะบอกว่าขับทางตรงไปเรื่อยๆ
้ เออใช่ไหม ใช่ไหม
ฮัลโหล MG ขับทางตรงไปเรื่อยๆ
ขับทาง ใช่ไหมโอเค
เนี่ยเห็นไหมมันก็ขับไปได้เลย
เออ มันขับไปได้
เอ็นดูที่เขาเล่นกันอ่ะ
ใช่
คือจะใช้คำว่าเขาแถก็ไม่ผิดนะ
เขาต่อบทกันไปมา
มีการแบบขับทางตรงไปเรื่อยๆก็ได้นะ
ใช่ข้อมูลดูแบบฟังดูดีดูน่าเชื่อถือเลยอะ ว่าโอ้เนี่ยสั่งงานด้วยเสียง
งั้นต้องโทษคนถ่าย ถ่ายยังไงให้เห็นรถยก
ถ่ายไปเห็นไอ้นี่ไง
รถยกกับคันเบลเลอร์เลยอ่ะ
เห็นมุมข้างๆกระจกด้วยแหละว่าคุณสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขารถคุณ
แต่ถ้าไปอย่างนี้นะผมแนะนำคุณต้องมีอะไรเพิ่มหน่อยรู้ไหม
อะไรอ่ะ
กาแฟสักคนละแก้วอยู่บนรถ
แล้วดื่มบนรถยก
อ้าวชิลไหมนะคุณไม่ต้องมาโฟกัสอะไรเลย
เอาล่ะ
คุณดูวิวอย่างเดียวอ่ะ
ก็ได้
แนะนำนี่เลยนะฮะกาแฟดีๆครับกับกาแฟปรุงสำเร็จนะฮะแบบ32 in 1 ครับใครที่ได้กินก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหอมอร่อยจนไม่อยากเชื่อว่าเป็นกาแฟแบบ32 in 1 นะครับถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ยต้องลองด้วยตัวคุณเองครับ
คุณผู้ชมคะกาแฟฟินดี้ผลิตจากกาแฟอาราบิก้า 100% เป็นกาแฟสำหรับผู้ที่ใส่ใจตัวเองค่ะเพราะเป็นกาแฟ 0% คอเลสเตอรอลนะคะไม่มีน้ำตาลเพราะว่าใช้สารสกัดจากหญ้าหวานและซูคราโรสและยังได้รับเครื่องหมายฮาลาลที่คนมุสลิมดื่มได้ด้วยนะคะใครก็สามารถดื่มได้อย่างมั่นใจค่ะ
ยังมีสารสกัดนะครับจากถั่วขาวเห็ดหลินจือและผงรังนกนะครับเพียงแค่ฉีกซองฮะเติมน้ำร้อนคนให้เข้ากันเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ดื่มด่ำกับรสชาติหอมอร่อยและไม่ทำลายสุขภาพฟินกับรสชาติกาแฟสดแบบซองต้องฟินดี้ครับ
และวันนี้นะคะฟินกว่าเดิมค่ะกับโปรโมชั่นสุดคุ้มซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องจากราคาปกติ 2,000 บาทจ่ายเพียง 1,190 บาทเท่านั้นนะคะสนใจติดต่อ add ไลน์เลยค่ะ @shopmania ค่ะหรือว่าโทรไปก็ได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ 02-114-3030 ค่ะ
อย่าลืมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภคนะครับดื่มไม่เกินวันละ1ซองนะจ๊ะเวลาหมดแล้วใช่ไหมวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี่ตามไปนี่คุยขโมงบ่าย 3 โมงวันนี้ไม่รู้เป็นไรน้องหนึ่งเขาแต่งหน้าสวยเป็นพิเศษ
แล้วเราไม่สวยเหรอขอบคุณเสื้อผ้านิดนึงสิ
ของเราสวยไงเขาหรือว่าเขาอยากสวยแบบคุณหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> ขอบคุณเล Official นะคะชุดสวยๆวันนี้
ตามไปเลยฮะน้องหนึ่ง
ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ทำไมสวยวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ